สวัสดียามเย็นครับ6 โมงกว่าๆกับช่องหมูยิ้มป่าลั่น ดักหนูครับวันนี้งานกรงครับ เป็นไหมเก่าๆเดิมๆครับ เดี๋ยวผมจะวางไว้เนี่ยแค่นี้4กรง แล้วก็ นู่นตรงหญ้าเขียวๆนั่นนะครับอีกกรงหนึ่งเป็น5ดักประมาณว่าดักล้อมอะครับ ไม่รู้ว่ามันจะตัวเดียวกันหรือเปล่าที่เห็นรอย เดี๋ยวตอนดักก็คงไม่ได้ถ่ายเหมือนเดิมนะครับแต่ก็มาลุ้นกันตอนเช้าอีกทีนึง ตามนี้ไม่มีร่องรอยเลยนะครับดูแล้วไม่มีเลยเนี่ยไม้สวยนะไม่มีร่องรอย มันจะมีอยู่เนี่ยมันออกมาจาก มันมั่วมันจุดตามป่ายาคาแห้งๆเนี่ย มีรอยคุยรอยอะไรหน่อยๆแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ป่ะตัว โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงกรงกันครับไปติดตามกันครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องหมูยิ้มป่าลั่นครับ นี่ครับ มันจะเหลือไหมงานกรงผม มาเก็บกรงกันครับ ต้นคลิปไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นกรงที่ใช้แล้ว แล้วผมไม่ได้ล้างครับ ส่วนเหยื่อ ก็เหยื่อติดกรงนั่นแหละแต่ผมก็ฉีดน้ำหอมเข้าไปอีกแล้วก็มาวาง ถ้าเข้าก็น่าจะเป็นพุกเล็กนะครับพุกใหญ่น่าจะไม่เข้าแต่ตรงนี้มันพุกเล็กอยู่ปีนี้ปีนี้พุกเล็กครับ พุกใหญ่ไม่มีเลย มาลุ้นกันครับ อุ๊อุ๊ เงียบนะครับ มันก็มีรอยคุ้ยอยู่ เห็นไหมครับ ไม่ใช่รูนะครับรอยมันคุ้ยหากิน ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแม่มันตัวแม่ของพุกเล็ก ขี้ใหญ่นะ แต่ตัวไม่อยู่ ดูกรงต่อไป ไม่ไกลกันครับ จากต้นไม้ตรงนี้ มาถึงตรงนี้ เห็นไหมครับมันก็มีรอยกัดเขียวๆไม่เข้าครับ ไม่รู้ว่ามันระแวงหมาป่ะ เห็นไหมครับรอยกัด กลุ่มนี้เราวางไว้4นะครับ ไม่รู้ว่ามันระแวงหมาด้วยหรือเปล่า ไหนจะตัวเฮ่ อ้าว กรงนี้ลั่นครับ ออกมาดูหน้าหน่อยดิ พุกเล็กจริงๆครับ เห็นไหมครับ โอเควางไว้นี้ เดี๋ยวไปดูกรงต่อไป กรงต่อไปก็อยู่ไม่ไกลนะครับ นี่ตรงนี้ที่ติด ส่วนอีกกรง นี่ตรงนี้นี่เอง แห้วครับ มันเป็นรอยเก่าๆครับ เห็นไหมครับ เป็นรอยคุ้ยเก่าๆ หนูเหยื่อก็เก่ากรงก็เก่า ไม้ก็เก่า ไม้นี่พุนแล้วครับ ผมดักอยู่คนเดียว เป็น10แล้วครับ ฤดูกาล ตั้งแต่ต้นฤดูกาลมา เหมือนจะสวยนะหมายแต่ไม่มีตัวครับปีนี้ รอยคนมาเกี่ยวหญ้าเนี่ย เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งกรงครับ หนึ่งกรงนู้นฉายเดี่ยวเลยอยู่ในเลย ปากเขียวที่ผมชี้ให้ดู เดี๋ยวเดินยาวเลยนะครับ จะไม่ตัดต่อ ได้ไม่ได้ว่ากันอีกที หมายก็เก่าเดิมๆ นู่นเขียวๆนู่น จะสั่นหน่อยนะครับ ผมเดินเร็ว ต้องทำเวลา ปีที่แล้วตามเนี้ยเพียบเลย ปีที่แล้วปีก่อน เพราะมันไม่ค่อยแรงเท่าปีนี้ วางเอากรงมาวาง โอ้ ได้ตัวใหญ่ๆงั้นเลย ปีนี้เงียบ มีแต่ตัวเล็กๆ เดี๋ยวมาต้นฤดูตามเนี้ยครับ พวกเล็กโอ้เข้าดี กระรอกวิ่งกระดุกกระดุก ช่วงนอกฤดูกาลนี้หนูจะเขี้ยวหน่อยนะครับ ไม่ค่อยเข้า มันฉลาด มันฉลาด นี่มันก็มีรอยกัดแต่มันไม่เข้า หมายสวยเนาะ แต่ไม่สวยต้องไม่ได้ตัวนี่แหละ โอเคครับ สรุปผลงานก็คือ ได้มา1แต้ม ก็ยังติดไม้ติดมือกลับบ้าน ถือว่าไม่ฟาว ต้องหาหมายใหม่ๆสวยๆหน่อย แต่หน้านี้หายาก แล้ง แล้งมากๆ ที่เขียวๆก็ไม่มีตัว สรุปผลงานเลยนะครับ1 แต้มครับ <laughs> 5 กรง ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้เราจะล้างกรง ไว้ไปจัดพุกใหญ่ต่อ โอเคครับขอจบคลิปครับขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับเพื่อได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเขา ขอบคุณครับ